วัฒนาเสนีและประธานศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ ประจำบนเวทีเพื่อรับฟังนะครับคำกล่าวรายงาน
ท่านรองผู้อำนวยการคณะครูแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูวริศราสิริธนปัญญากุลผู้จัดการศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีค่ะ ปัจจุบันภาษาอังกฤษนับว่าเป็นภาษาที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นภาษากลางที่เราใช้ในการติดต่อสื่อสารกันอย่างทั่วโลก เป็นเครื่องมือสำคัญในด้านของการศึกษา การแสวงหาความรู้ และการประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆด้วย ถามว่าอายุขนาดนี้นะลูก บางทีเนี่ยก็ยังแอบปลื้ม แอบชื่นชม นักเรียนหรือครูรุ่นใหม่ ที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้ดี
Hello everyone, I am the representative from Pothawana School. I thank you all teacher for organizing a good activity. Thank you.
ก็พวกเรารู้สึกสนุกและ enjoy กับการเล่นกิจกรรมกับครูบอลลี่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ แล้วก็ได้ทักษะภาษาอังกฤษมากมาย ได้ความรู้ต่างๆนำไปใช้ภาษาในชีวิตประจำวันแล้วก็ในการเรียนเพื่อต่อเข้ามหาลัยด้วยค่ะ
การที่ได้มาเข้าค่าย English in Action ในวันนี้นะคะ กับครูบอลลี่ก็คือมีความสุขมาก แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายครูบอลลี่ energy เยอะมากค่ะ แล้วก็ทำให้เราแบบได้เป็นตัวของตัวเองได้แสดงออกมาได้เต็มที่แม้จะพูดผิดอะไรไปบ้างก็คือไม่มีการตำหนิอะไรเลยทำให้เราได้แบบมั่นใจในตัวเองค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่จัดค่ายแบบนี้ขอให้จัดแบบนี้ตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้เข้าค่ายภาษาอังกฤษแล้วก็ได้มาเจอครูบอลลี่นะคะทำให้เราเนี่ยได้กล้าแสดงออกและก็เจอเพื่อนต่างๆในโรงเรียนนะคะแล้วทำให้เรารู้สึกว่า เออก็ยังมีคนที่ กล้าแสดงออกเหมือนเราแล้วสนุกสนานกับทุกคนรู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเจอคุณครูบอลลี่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้เป็นตัวแทนนะคะมาเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ สิ่งที่เราได้จากกิจกรรมนี้นะคะ ทั้งความสนุก ความรู้ แล้วก็มิตรภาพดีๆค่ะ ขอบคุณคุณครูบอลลี่ทีมงานทุกท่านแล้วก็ศูนย์ HCEC นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ